สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็ มีประสบการณ์ดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆอีกแล้วเนาะ จะเป็นในเรื่องของ การแต่งงานที่ออสเตรียแล้วก็เราเปลี่ยนนามสกุลมาใช้ของสามีนะคะ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากถ้าเราเปลี่ยนนามสกุล แต่ว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยทุกอย่างมันก็จะจะง่ายเนาะแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเนี่ย มันยากแต่มันก็ทีเดียวเสร็จเงี้ยเงี้ยเนาะโดยโดยไม่ต้องกลับไทยไปทำเรื่องนะคะ ขั้นตอนก็จะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าการที่เรา แต่งงานและเปลี่ยนนามสกุลเนี่ยเราจะมายังไม่สามารถจะไปขอ Resident Card ได้ในทันทีเพราะอะไรเพราะว่า ฐานข้อมูลของเราที่นี่มันเป็นนามสกุลสามีแต่พาสปอร์ตเป็นนามสกุลเดิมเวลาเราทำ Resident Card เนี่ย เขาต้องใช้เลขพาสปอร์ต แล้วอีกอย่างหนึ่ง Resident Card เราก็จะกลายเป็นว่า ข้อมูลมันไม่ตรงกันอะถามว่ามันมีปัญหาไหมในในส่วนที่ คือคือมีมันมีนะคือเราเคยคุยกับคนนึงคือมันมีบางเมืองเนี่ยเขาทำให้ พอทำให้เนี่ยเลขพาสปอร์ตกับเอ่อ Resident Card ที่ได้เนี่ยมันไม่ตรงกันก็คือชื่อ ชื่อ นามสกุลเป็นนามสกุลสามีแต่เลขพาสปอร์ต เป็น พาสปอร์ตเดิมซึ่งในเล่มพาสปอร์ตนั้นนะ นามสกุลมันไม่เหมือนกับใน Resident Card ก็คือข้อมูลมันแย้งกันอะ คือถ้าให้ทำตามถูกวิธีจริงๆก็คือเอ่อเราจะต้องเปลี่ยนพาสใหม่ก่อนที่จะไปทำ Resident Card นะคะ Resident Card ก็คือวีซ่านั่นแหละเนาะ กุ้งก็จะบอกเป็นขั้นตอนก่อนเนาะ เพราะว่าขั้นตอนค่อนข้างยุ่งยากอยู่พอสมควรแต่ว่ากุ้งจะบอกเป็น เป็น ลำดับขั้นตอนก่อนแล้วก็ เดี๋ยวกุ้งจะมาลงรายละเอียดย่อยให้ว่าแต่ละขั้นตอนน่ะ มันสามารถ พลิกอะไรได้บ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเนาะอันดับแรกนะคะ เมื่อเราจดทะเบียนสมรสแล้วเนาะเราก็นำทะเบียนสมรสของเราเนี่ย ไปรับรองมันจะต้องรับรองสามที่อ่ะ เดี๋ยวกุ้ง ในคลิปอาจจะยังไม่เดี๋ยวกุ้งกุ้งแนบ ชื่อไว้ตรงใต้คลิปแล้วกันเนาะใต้คลิปว่ามันมันชื่อเป็นภาษาเยอรมันไว้ไงเพราะกุ้งก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ภาษาเหมือนกัน <laughs> ก็ ก็จะมีไปรับรองที่เขตเอางี้เดี๋ยวกุ้งขอพูดเป็นภาษาไทยเขตเขตที่เราอยู่ก็ ไปรับรองแรกคือต้องไปรับรองที่ BH ก่อน พอเราไป BH เสร็จปุ๊บ เราก็ไป ของกุ้งอ่ะกุ้งอยู่เมืองอยู่เอ่อสไตร์มาร์กสไตร์มาร์กของกุ้งก็คือกุ้งไปที่ เขตที่กุ้งอยู่ก่อนก็คือกุ้งไปเมืองไวส์พอไวส์เสร็จปุ๊บกุ้งก็ไป พอไวส์เสร็จปุ๊บรับรองเสร็จปุ๊บกุ้งไปกลาสไปรับรองที่กลาสพอกุ้งรับรองที่กลาสเสร็จปุ๊บกุ้งต้องลงไปที่เวียนนาเพื่อไปรับรองที่เวียนนาแต่ เดี๋ยวแต่ในขั้นตอนเหล่านี้ คือพยายามให้ให้ให้ถามที่ BH ที่เราเขตเราอยู่อะว่าเราจะเขามีเบอร์โทรติดต่อให้ไหมว่าถ้าจะติดต่อในระดับจังหวัดระดับประเทศเนี่ยเขาเขาจะมีเบอร์เขาเขามีเพราะว่าของกุ้งอะกุ้งก็ขอที่ BH ที่กุ้งไปที่แรกไปรับรองอะนะแล้วก็บอกให้แฟนขอเบอร์แล้วก็คือเหมือนเหมือนเรา booking ว่า เเราจะเข้าไป เองอย่างเวียนนาของกุ้งอยู่สไตน์หมากแล้วกุ้งก็ไม่ได้ไปเองกุ้งก็ใช้วิธีการส่งเอกสาร ส่งอ่า ส่งทะเบียนสมรสไปให้เขาเอ่อ รับรองให้แล้วให้เขาส่งกลับมาให้แล้วก็เหมือนค่าใช้จ่ายกุ้งก็จำไม่ได้แต่ไม่เยอะไม่เยอะก็คือเหมือน ยี่สิบสามสิบอะไรประมาณอย่างเงี้ยแหละไม่เกินนี้ประมาณนั้นเนาะ อ่าพอเราได้ได้พอเรารับรองพอเอาเอ่อทะเบียนสมรสรับรองสามที่เสร็จแล้วให้นำเราก็นำทะเบียนสมรสที่เรารับรองแล้วอะมาแปลเป็นภาษาไทย การมาแปลเป็นภาษาไทยนี่เราให้ใคร ให้คนที่สามารถแปลได้ให้ใครก็ได้อย่างอย่างของกุ้งก็ให้คุณฝนคุณฝนเขาก็จะอยู่ในกลุ่มคนไทยในออสเตรียนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกุ้งแนบชื่อ Facebook แกไว้ให้เนาะแกเป็นครูสอนเยอรมันด้วยกุ้งก็เรียนกับแกอยู่ ก็กุ้งก็แปลกับคุณฝนเรื่องราคาไปเดี๋ยวไปคุยกับแกเองเนาะ พอเราแปลเสร็จแล้วเนาะ อันนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องแปลกับคนที่เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ไม่ต้องแปลกับคนที่มีสแตมป์ก็ได้เนาะแต่ว่าขอให้มันเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อถือได้แล้วกันอย่างนี้ เมื่อเราแปลเสร็จแล้วนะคะให้นำให้นำทะเบียนสมรสนะทั้งตัวจริง ที่เป็นภาษาเยอรมันแล้วก็ตัวแปลเนี่ยไปที่สถานทูตไทยในออสเตรียนะคะสถานทูตไทยในวีนเนาะเพื่อให้สถานทูตรับสถานทูตไทยรับรองว่า เอกสารเนี่ยได้คือที่แปลมาเนี่ย กับตัวจริงมันมันมี ก็คือเหมือนต้องรับรองไงนะ <laughs> รับรองว่าเป็นความจริงอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเขาก็ทำรับรองให้ เรื่องเรื่องจ่ายเท่าไหร่นี่เพิ่งจำไม่ได้เหมือนกันประมาณ เป็นคนที่จำตัวเลขไม่ได้ ประเด็นไม่ได้จ่ายแฟนจ่าย <laughs> ไอ้เราก็เลยแบบว่าเอ้ยเท่าไหร่วะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เอาคร่าวๆแล้วกันแต่ไม่แพงไม่แพง พอเราเออในวันที่ไป ในวันที่ไปรับรองเนี่ยให้ไปทำหนังสือมอบอำนาจด้วยคือทำพร้อมกันเลยขอขอทำหนังสือมอบอำนาจให้คนคนที่ไทยอะไปดำเนินการแทนเรา ในเรื่องของการเปลี่ยนนามสกุลให้เราก็คือเหมือนไปเปลี่ยนฐานข้อมูลในระบบให้เราอะว่าเรา จะเปลี่ยนคำนำหน้าเป็นนางด้วยเปลี่ยนนามสกุลด้วยหรืออะไรยังไงก็คือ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 ให้คนที่บ้านอะไปจัดการให้ของกุ้งคือกุ้งให้พ่อไปทำให้เนาะ อ่าพอเราได้ ที่สถานทูตรับรองแล้ว แล้วก็หนังสือมอบอำนาจเรียบร้อยแล้ว ให้เราส่งหนังสือมอบอำนาจตัวจริง ทะเบียนสมรสตัวจริง พร้อมตัวแปล ไปให้คนที่ไทยดำเนินการให้ ในวันที่ส่งไปให้ให้แนบ อะไรอะ ในส่วนของเรามันมีอยู่แล้วเนาะให้แนบเพิ่มไปเป็นพาสปอร์ตของแฟนนะคะ เป็นถ่ายสำเนาไป ในในกรณีตรงนี้ กุ้งก็แอบงงเหมือนกันว่าบางบางบางอำเภอเขาก็ขอ ให้แปลพาสปอร์ตแต่เท่าที่บอกบอกตรงๆว่า ไม่มีใครเคยแปลหรอกพาสปอร์ตขนาดเรามาที่เนี่ยที่ที่ออสเตรียที่นี่เขาก็ไม่ให้แปล บางเขตที่ไทย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาต้องให้แปลพาสปอร์ตไม่เคยได้ยินแปลพาสปอร์ตนะถ้าตามหลักกฎหมายจริงๆไม่แปลนะคะแต่ว่าบางเขตมันก็พูดยากเนาะบางคนก็ แก่แล้วบ้างอะไรบ้างก็ไม่รับฟังในสิ่งที่ ที่เป็นความจริงอะ่ะอือฮึ อ่าเมื่อเราส่ง อ่าทุกอย่างไปให้ให้ให้ที่บ้านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ่าเอาเอาอย่างอย่างของกุ้งกับกุ้งส่งไปให้พ่อคือพ่อต้องนำเอกสาร ที่กุ้งส่งไปให้เนี่ยไอตัวที่เป็นทะเบียนสมรสที่เราแปลแล้วนะแล้วก็มีสแตมป์จากสถานทูตที่ออสเตรียแล้วนะสถานทูตไทยที่ออสเตรียแล้วนะไปไปสแตมป์รับรองที่กงสุลแจ้งวัฒนะ ไปสแตมป์ที่สถานทูตออสเตรีย คือ คือในในข้อนี้เราละไว้ในฐานที่เข้าใจไอ้เราคือไม่รู้เขาทำไปเพื่ออะไรนะเพราะว่าเรารับรองที่นี่แล้วมันเป็นความจริงแล้วแล้วยังทำไมยังต้องไปรับรองที่ไทยอีกนี้ ในในส่วนข้อเดี๋ยวเดี๋ยวข้อนี้เดี๋ยวกุ้งกุ้งมาแนบท้ายให้ว่ากุ้งทำยังไงแต่กุ้งไม่ได้แนะนำนะแต่ว่ากุ้งแชร์ให้ฟังแล้วกันว่ากุ้งทำยังไงเนาะเรามารอฟังตอนท้ายคลิปนะคะว่า กุ้งมีทริคยังไงแต่ นะแล้วก็ เมื่อเรา รับรองของจากกงสุลแล้วรับรองสถานทูตออสเตรียแล้ว ให้ก็ให้พ่อเราอะนำเอกสารทั้งหมดไปที่อำเภอที่เรามีชื่ออยู่อะ ที่มีชื่ออยู่ที่เป็นบ้านอยู่เพื่อไปเปลี่ยนนามสกุลแล้วก็เปลี่ยนคำนำหน้าแล้วก็ขอคัดลอกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเป็น สถานะทางครอบครัวหรืออะไรประมาณนี้กุ้งก็จำจำชื่อไม่ได้นะเดี๋ยวเขาให้มาเองนั่นแหละแล้วก็พอเราได้พอเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้คนที่บ้านส่งเอกสารทุกอย่างกลับคืนมาให้เราที่ออสเตรีย เพื่อที่เราอ่ะจะเอาเอกสารเหล่านั้นอ่ะไปถ่ายพาสปอร์ตแล้วก็ไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่ที่สถานทูตไทย ในในเวียนนาเนาะ ในกรณีนี้ก็คือถ้าสมมติให้คนที่บ้านส่งมาเนี่ยของกุ้งอ่ะกุ้งทำอย่างนี้กุ้งให้ให้ให้คนที่บ้านนะส่งมาเป็นเอกสาร ส่งมาเป็นอีเมลอ่ะเหมือนถ่ายรูปแล้วส่งอีเมลมาส่งอีเมลมาแล้วกุ้งก็ปริ้นตัวเนี้ยแล้วก็เพื่อไปแล้วก็ทำเรื่องนัดนัดสถานทูตไทยในออสเตรียเพื่อจะเข้าไปถ่ายพาส แนะนำว่า อันนี้เป็นจริงนิดนึงแนะนำว่าให้ให้ให้นัด คือถ้าสมมุติว่าเรากำลัง เขาเรียกอะไรเหมือนพ่อกำลังดำเนินการอะไรให้แล้ว หรือทางบ้านกำลังดำเนินการให้แล้วให้นัดสถานทูตเลยเพราะเพราะอะไรเพราะสถานทูตไทยในออสเตรียในการนัดที่จะเข้าไปถ่ายพาสเนี่ยคิวยาวมากเป็นเดือนเลย พอมันเป็นเดือนเนี่ยมันมีปัญหาในตรงที่ว่าเราอะรอพาสที่จะไปทำ resident ใช่ไหมบางคนคือวีซ่าใกล้หมดแล้วคือปัญหามันเยอะอะมันเป็นปัญหายิบย่อย แต่มันก็มีมันมีลู่ทางในการแก้ปัญหานั่นแหละนะเดี๋ยวเดี๋ยวกุ้งจะมาแชร์ให้ให้ฟังในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะแต่ละคลิป อ่า ที่กุ้งพูดยังไม่จบไว้จะเป็นในเรื่องของอ่า การไปเปลี่ยนที่ที่อำเภอเนาะ คือไม่ได้แนะนำนะอันนี้กุ้งแชร์ในส่วนของกุ้งแล้วกันกุ้งอาจจะทำไม่ถูกแต่มันมันแล้วไปแล้วแหละก็เลยมาแชร์ให้ฟังก็คือ บ้านกุ้งมันอยู่ในอำเภอ เอ่อก็คือเหมือนกุ้งไม่ได้ไปสแตมป์อะกุ้งไม่ได้ไปสแตมป์ กงสุลกุ้งไม่ได้ไปสแตมป์สถานทูต คือเราอาศัยว่า เราเป็นคนที่นั่นอะเราความน่าเชื่อถืออะไรประมาณนี้แล้วก็เราเข้าไปแล้วเราบอกไปเปลี่ยนเลย เขาก็ไม่ได้บอกว่าให้เราต้องต้องไปสแตมป์หรือไปอะไรอะกุ้งว่าที่อำเภอบ้านเราอะจะคล้ายกับที่นี่ที่นี่เหมือนกันคือทำไมแต่ละคน ไม่เหมือนกันในในการไปไปติดต่องานอะไรหลายๆอย่างเนี่ยทำไมแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่า อ่าหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่เขารู้ไม่เหมือนกัน ถามว่ามันทำได้ไหมมันเป็นเรื่องของเอ่อกฎหมายมันก็ส่วนกฎหมายเนาะแต่ว่าถ้าถามว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เหมือน เหมือนบางเขตจะต้องรับรองทุกอย่างจะต้องเป๊ะต้องทุกสิ่งทุกอย่างคือเป๊ะมากแต่บางเขตก็โอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยคือ คือมันแล้วแต่เขตแล้วแต่ดวงด้วยแหละอย่างของกุ้งกุ้งโชคดีตรงที่ว่า พ่อก็คือ พอคือเราเป็นคนในอำเภอนั้นน่ะเขาก็รู้จักเราอะไรเงี้ยพอเราเข้าไปทำเอกสารเนี่ยเขาก็ไม่ได้จู้จี้จุกจิกอะไรกับเรามากมายอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วเราก็บอกว่าเราเราสแตมป์ คือในส่วนตัวของเราเราคิดว่าเราสแตมป์จากสถานทูตไทยในออสเตรียแล้วว่ามันน่าจะ perfect แล้วแต่ตามกฎหมายมันไม่ได้เนาะตามกฎหมายก็คือ ทุกอย่างจะต้องตามกระบวนการแต่ทุกๆเขาเรียกกฎหมายมันก็มีช่องอะเนาะ ก็รอดได้ก็รอดรอดไม่ได้ก็ทำตามไปแค่นั้นคือเรา บางอย่างถ้ามันทำได้มันก็ดีกับเราแต่ว่ากุ้งก็ไม่ได้แนะนำว่าจะต้องไปทำอย่างนั้นหรือว่า ไม่ได้บอกว่าให้เอาชื่อกุ้งไปอ้างว่าเออที่นู่นทำที่นี่ทำได้มันมันไม่ได้เพราะกรณีอย่างนี้มัน อธิบายไม่ถูกเนาะมันก็ต้องลองดูอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าอำเภอนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสมากๆก็คือก็ต้องทำตามกระบวนการเขาเนาะ อ่าเดี๋ยว ในส่วนของแต่ละแต่ละกระบวนการเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลาเนาะ ถ้าเรามาถึงถ้าเราทำวีซ่าดีมาเพื่อแต่งงานแล้วเนี่ยพอแต่งแล้วรีบทำอย่าไปรอ เพราะว่าคุณมีเวลาในการรอในแต่ละช่วงค่อนข้างที่นานมากอีกอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดด้วย ทุกอย่างต้องนัด คือต้องนัดล่วงหน้าแล้วยิ่งที่ออสเตรียนะ พวกเอ่อเขาเรียกอะไรอะแบบสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยทำงานครึ่งเช้าครึ่งบ่ายไม่ทำละอะไรอย่างเงี้ยบางที คือคือเราเราอย่าไปรอก็คือแต่งเสร็จดำเนินเรื่องเลยอะไรที่ทำได้รีบทำ หรือถ้าสมมุติไม่อยากยุ่งยาก หรือว่าสามีไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องให้เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอย่างเงี้ยก็ใช้นามสกุลตัวเองจะง่ายมากเพราะถ้าใช้นามสกุลตัวเองอ่ะเราไปทำเรื่องทำ resident card ได้เลยก็คือ ทุกอย่างมันก็โอเคแต่ถ้าเราเปลี่ยนนามสกุลมาใช้ของสามีเนี่ย ก็ต้องเป็นกระบวนการตามที่กุ้งพูดไปอย่างข้างต้นที่ที่อธิบายให้ฟังเนาะเดี๋ยว เดี๋ยว คลิปไม่ยาวมากเดี๋ยวกุ้งเสริมให้ไปเลยแล้วกันเนาะตอนแรกว่าคิดคิดว่าจะทำสองคลิปแต่ว่าอันนี้ก็คือกุ้งเสริมไปเลยว่า ของกุ้งเนี่ย กุ้งค่อนข้างที่จะ ทุกอย่างค่อนข้างจะเร็วไปเร็วนิดนึงเพราะว่าของกุ้ง เอาอาศัยดวงอะกุ้งนัดสถานทูตหลังจากที่กุ้งได้ใบได้ใบทุกอย่างจากที่บ้านมาแล้วเนาะกุ้งก็ทำการนัดสถานทูต เราก็บอกอธิบายเหตุผลไปว่าเราต้องการแบบ คิวด่วน เพราะว่าของกุ้งเนี่ย กุ้งอยู่สไตร์มาร์กเนาะการเดินทางไป เวียนเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลแล้วอีกอย่างนึงคือ หนึ่งร้อยหกสิบกว่ากิโลแล้วอีกอย่างกุ้งคือที่บ้านกุ้งกุ้งอยู่ ข้างนอกเมืองไม่ได้มีรถไฟหรือรถอะไรผ่านก็คืออยู่ติดอยู่ติดออโต้บานนะอยู่ติดเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าถนนสายหลักนะแต่ว่าเราต้องขับรถอย่างเดียวอะซึ่งซึ่งเราก็ยังไม่ค่อยชินทางแล้วใบขับขี่เราก็ยังไม่ยังยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของที่นี่เรายังใช้ใบขับขี่สากลอยู่เงี้ยก็เลยก็เลยอธิบายเหตุผลไปว่าเรา เราต้องการที่จะขอคิวด่วนนะแล้วก็ อืมสามีเราจะต้องไปทำงานเราจะไม่มีคนมาส่งที่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็คือเราเราของกุ้ง ส่วนมากกุ้งไม่ค่อยได้โทรไปที่สถานทูตกุ้งกุ้งแชท Facebook เพราะว่าเขาตอบเร็วนะ Facebook ตอบเร็วกว่าโทรอีกบางทีโทรโทรไม่รับ แล้วทีเนี้ยพอกุ้งอ่าแชทไปบอกว่ามีมีเขาก็บอกว่าถ้าจะคิวด่วนนะ มันก็ได้แต่ต้องมาแบบเสี่ยงดวง ก็คือ วันนี้คิวมันเต็มละแต่ว่าถ้าสมมติโชคดี โชคดีมัน เขาเรียกอะไรเหมือนทุกอย่างเสร็จเร็วอะแล้วเวลาเหลือเพราะว่ากฎตอนนี้คือกฎ กฎหมายที่เนี่ยตอนนี้คือเขามันเป็นช่วงโควิดเนาะเขาให้ปิดสำนักงานต้องปิดเที่ยง คือเขาก็บอกว่าถ้าเกินเวลาเขาต้องปิดแล้วก็คือพูดง่ายเราต้องมาใหม่ในในในครั้งถัดไป ซึ่งเรากับแฟนก็คุยกันว่าเฮ้ยเอาไงดีวะเพราะว่าถ้ารอก็รอไม่ได้เดี๋ยวถ้าสมมติแฟนไม่อยู่แล้วมันจะวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เลยอาศัยเสี่ยงดวงไป ก็ลุ้นเราไปถึงประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้วก็นั่งรอ พอรอรอไปเรื่อยเราก็ใจไม่ดีนะเวลาคือเวลาเรามองนาฬิกาเฮ้ยเวลาผ่านไปเร็วมาก แต่คนยังนั่งรออยู่เงี้ยแล้วเราก็โอ๊ยทำไงดีวะอะไรประมาณเนี้ยเนาะ พอหลังจากนั้นเนี่ย อืม เอ่อประมาณสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงครึ่งมั้งเออค่ะแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ในสถานทูตเขาก็เรียกเราเข้าไปบอกว่าเออมาถ่ายบัตรไว้ก่อนถ่ายบัตรประชาชนไว้ก่อนเนาะแต่ถ้าไม่ทันยังไงเพราะมันยังมีติดเคสอยู่เคสก่อนหน้าเรายังไม่เสร็จไงแล้วก็บอกถ่ายบัตรประชาชนไปก่อนเนาะแล้วก็ถ้าสมมติไม่ทันยังไงมาพรุ่งนี้โอ้ยเราก็ใจใจเสียเนาะแฟนก็รอในรถเราก็โอ้ตายกูเอ้ยกูต้องมาอีกทีนึงอย่างงี้เอาไปเอามาเสร็จเร็วก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็เลยทำให้เราเขาก็บอกโอ้โชคดีนะเนี่ยได้คิวพอดีแต่ว่า ถ้าใครอยู่วีนหรืออยู่ใกล้ๆก็ไปเสี่ยงดวงได้นะแต่ของเราอะคือเรา ไปเสี่ยงแบบไกลเหมือนกันเพราะว่าเราขับรถจากจากบ้านที่เราอยู่เนี่ยไปวีนก็ไปเวียนนาก็ประมาณ อืมสองชั่วโมงได้มั้งอืมสองชั่วโมงนิดๆอะเพราะเราก็พูดไม่ได้แล้วบางทีรถติดบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างคือแฟนเราก็ไม่ได้เช็คไม่ไม่ได้รู้ทางในวีนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ อืมเราก็โชคดีไป แล้วหลังจากนั้นสถานทูตก็บอกว่ารอรอพาสรอพาสปอร์ตประมาณ สี่ถึงหกอาทิตย์นะอย่างเงี้ยเขาก็บอกเราโอ้โหเราก็มานั่งเครียดโอ้โหสี่ถึงหกอาทิตย์คือคือของกุ้งอะกุ้งกุ้ง plan ว่าอยากได้ resident card แล้วเพื่อที่จะไปทำใบขับขี่ให้เสร็จ ทุกอย่างให้เสร็จเลยเงี้ยก่อนก่อนไปรับลูกเนาะแล้วทีเนี้ย โชคดีมากกุ้งของกุ้งประมาณสองอาทิตย์นิดๆอะพาสปอร์ตมาถึงบ้านเลย อืมพอพาสพอพาสปอร์ตเรามาถึงบ้านเสร็จปุ๊บใช่ไหมอืม เออเราก็ไปไปติดต่อที่ BH เลย นะแต่ของกุ้งน่ะมันง่ายตรงที่ว่าเมืองกุ้งอยู่อ่ะมันเป็นเมืองไม่ใหญ่เนาะเจ้าหน้าที่เขาค่อนข้างที่จะน่ารัก friendly แล้วก็ทำเรื่องให้เราดีมากเลย คือ จะแนะนำสำหรับอันนี้เป็น trick แนะนำนะคะสำหรับคนที่ วีซ่าใกล้หมดเนี่ยให้เข้าไปติดต่อที่ BH ไว้คือให้ไปติดต่อเขตที่เราอยู่อะว่าตอนนี้ขอขอให้เขาออกใบใบหนึ่งได้ไหมใบที่มันเป็นเหมือนแบบว่า เขาจะเขียนข้างในว่าเราชื่อนี้แต่งงานกับคนนี้ตอนนี้เรากำลังดำเนินเรื่องในการทำ resident card เรารออะไรคือเขาเขาจะระบุไว้ในเอกสารแผ่นนั้นอะ แล้วเขาแล้วเอกสารแผ่นเนี้ยต่อให้เราเราสามารถที่อยู่ over visa ได้ อืม เอกสารตัวนี้มันจะทำให้เราอยู่ over visa ได้เนาะซึ่งซึ่ง เรา พอเราได้ใบตรงนี้มาเราจะได้ไม่มีปัญหากับตำรวจ เพราะว่ามันเป็นอยู่ในช่วงของการรอเอกสารจากไทยมาเพื่อจะทำ resident อะคือมันเป็นใบ เขาเรียกพูดเป็นภาษาไทยไงมั้ย ใบที่เขียนว่ากำลังดำเนินการทำ resident card อะอืมประมาณนั้น แล้วหลังจากที่กุ้งได้เลยใบพาสปอร์ตมาใช่ไหมกุ้งก็ส่งพาสปอร์ตอะ คือไม่ต้องไป BH แล้วนะ กุ้งก็ส่งพาสปอร์ตไปที่ไปให้ เจ้าหน้าที่ที่เขาเป็นคนทำให้เราอะ ส่งไปประมาณกุ้งก็รอประมาณสี่ห้าสามสี่วันประมาณเนี้ยพาสปอร์ตพาสปอร์ตพร้อม resident card ก็มาถึงบ้านเรา ก็คือ ก็คือ เร็วมากอะ แต่ว่าแนะนำว่า ทุกอย่างให้ลองเข้าไปถามเขตก่อนว่ากระบวนการเป็นยังไงขั้นตอนเป็นยังไง คือถ้าเรา ฟังคนอื่นอย่างเดียว ก็ดีนะ มันก็ดีตรงที่ว่าเราใช้ประกอบการตัดสินใจ แต่เราจะบอกตรงๆว่าจากประสบการณ์จริงๆเนี่ย คือกุ้งเป็นคนที่หาข้อมูลดูคลิปดูนู่นดูนี่เราเราถามคนในกลุ่ม คือเพื่อนๆในกลุ่มน่ารักมากคือมีปัญหาอะไรเราสามารถถามได้หมด แล้วอีกอย่างนึง แต่ละคือบางคนบอกอุ้ยทำไมตอบไม่เหมือนกันเลยแต่บอกเลยว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะ ทำให้เราสับสนหรืออะไรแต่จะบอกตรงๆว่าแต่ละเขตไม่เหมือนกันจริงๆ แต่ละเขตบางเขตง่ายมากบางเขตไม่ต้องสแตมป์เลยบางเขตอย่างเขตเราเนี่ยเราเราถือว่าเราโชคดีที่เขตเราอะ ง่ายพูดง่ายไม่ไม่ไม่ยากไม่วุ่นวายเลย แล้วเจ้าหน้าที่ก็คือใส่ใจมีปัญหาอะไรเราแชทไปถาม เพราะของกุ้งอะ เดี๋ยวกุ้งจะมาเมาส์ในในคลิปต่อไปว่าทำไมกุ้งถึงได้วีซ่าห้าปีไม่ต้องมีผลสอบไม่ต้องมีอะไรเนาะคือมันเป็นกรณีพิเศษซึ่งซึ่งหลายๆคนก็ไม่เข้าใจแล้วเราก็เราคือเราก็ไม่ได้เก่งในเรื่องกฎหมายของบ้านเมืองนี้แต่เพียงแต่ว่าเราเราพูดเราเล่าในสิ่งที่เราเจอมาเป็นประสบการณ์ที่เราเจอมาโดยตรง ว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่แต่บางคนอาจจะยังแบบทำไมฉันไม่อย่างนั้นทำไมฉันอย่างนี้คือคือเราไม่ทราบเราไม่รู้จริงๆคือของกุ้งกุ้งมาแชร์ประสบการณ์ของกุ้งโดยตรงเฉยๆเนาะให้ คือให้ให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแบบประกอบการ ประกอบการดำเนินการประกอบการตัดสินใจในการทำต่างๆเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่างที่กุ้งบอกเข้าไปถามเขตเนาะเข้าไปถามเขตหรือว่าถ้าไม่ได้ยังไงให้แฟนอีเมลอีเมลเข้าไปที่เขตก็ได้ ส่วนมากเขาจะมีเจ้าหน้าที่พวกนี้มัน search ใน Google นะมันก็ขึ้นมาหมดแหละอีเมลของเจ้าหน้าที่ทำงานนะนะ ถ้าเขาว่างเขาก็ตอบแต่ถ้าเราโชคดีก็ก็ตอบเร็วแต่ว่าเมืองกุ้งมันเมืองไม่ใหญ่เนาะเขาคือแชทวันเนี้ยสองสามชั่วโมงตอบละอย่างเงี้ยเวลาเรามีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราเขาตอบเราค่อนข้างที่จะเร็วมาก โอเคค่ะคลิปนี้ก็ยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวกุ้งทำเกี่ยวกับมาแชร์เกี่ยวกับ วีซ่าชนิดของวีซ่าอันนี้กุ้งกุ้งที่กุ้งจะแชร์คือแชร์เท่าที่กุ้งรู้แชร์เท่าที่กุ้งถาม เจ้าหน้าที่มาแล้ว เขาตอบเรามาประมาณนี้เนาะแต่กุ้งไม่ได้หมายความว่าทุกที่ในประเทศออสเตรียในทุกเขตจะต้องเหมือนกับที่กุ้งพูดไม่เหมือนกุ้งกุ้งไม่ได้การันตีตรงนั้นนะแต่ว่ากุ้งการันตีในส่วนของเขตกุ้งแล้วสิ่งที่กุ้งทำมาแล้วกันเนาะโอเคค่ะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้กุ้งหน่อยนะคะเดี๋ยวกุ้งจะมีคลิปดีๆเกี่ยวกับออสเตรียหรือเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์หรือเกี่ยวกับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ได้ได้ดูกันเนาะ โอเคค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ